สวัสดีวันอาสาฬหบูชาครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับผม ว่ากันว่าวันนี้เป็นวันพระวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเพิ่นประกาศโอวะปาติโมกข์เนาะพี่น้อง นั่นก็คือ <coughs> ธรรมที่เพิ่นแสดงให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แล้วก็มีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นสำเร็จพระอรหันต์เป็นองค์แรก มือนี้ก็เลยก็ให้เกิดไตรสรณคมเนาะพี่น้องนั่นก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในมื้อนี้ครับพี่น้อง เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประกาศ แสดงธรรมนั่นแหละพี่น้องแสดงธรรมให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนาะแล้วก็มีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นผู้สำเร็จอรหันต์องค์แรก ก็เลยเป็นที่มาของวันอาสาฬหบูชาเนาะครับพี่น้องเมื่อนี้ก็สาธุชนญาติโยมก็สิไปทำบุญ ผู้ค้าก็สิได้ไปทำบุญคือกันครับเมื่อคืนนี้ลูกสาวกับแม่เพิ่นกับน้องสาวพากันห่อขนมมก ขนมเทียนเนาะพี่น้องขนมเทียน ตื่นเช้ามาผู้ค้าก็เลยจังได้มาถ่ายทำพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็สิแบ่งไปใส่บาตรเนาะพี่น้องส่วนหนึ่งก็สิแบ่งไปกินน้ำครับพี่น้องก็รักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของชาวพุทธเนาะเนาะเฮาเป็นพุทธศาสนิกชนก็สืบไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามครับพี่น้องเอาขนมเทียนมาฝากพี่ตอนน้องครับผมไปเอาบุญน้ำกันเด้อครับพี่น้องไปทำบุญร่วมกันไปใส่บาตรหยาดพกเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวครับผมแล้วก็ผู้ใดบ่ได้ไปก็เอาบุญมาฝากคือกันเด้อครับพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้พี่น้องสมความมุ่งมา่ปรารถนาในสิ่งที่ขาดที่หวังเด้อครับลาไปก่อนครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่แวะรับชมครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ